กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ 7 ขออนุญาตเรียนผลการปฏิบัติงาน โครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ตามที่กองทัพภาคที่ 3 กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองทัพภาคที่ 3 ได้มอบหมายให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ประจำพื้นที่ดำเนินการโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ในระยะสานต่อไตรมาสที่ 1 เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมของคนในชุมชน และสังคม ทุกหมู่บ้าน ตำบล ในพื้นที่ภาคเหนือ ร่วมกับหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ 7 มีการดำเนินการที่สำคัญ ทั้งเตรียมความพร้อมให้กำลังพล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ได้แก่ กิจกรรมการอบรมการจัดทำบัญชีครัวเรือน ดำเนินการโดยธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรประจำพื้นที่ จัดการอบรมเกี่ยวกับการเกษตรและการออมเงินของกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ กิจกรรมการศึกษา อบรมชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยปราชญ์ชาวบ้านและชุดปฏิบัติการมวลชน ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการอบรมจากกองทัพภาคที่ 3 ตามโครงการพลังปัญญา ดำเนินการต่อยอดจัดการอบรมให้ความรู้ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งหน่วยได้มีการเตรียมกำลังพลก่อนที่จะมีการแนะนำประชาชน จัดการอบรมและฝึกฝนกำลังพล ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ชำนาญ และสามารถเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้แก่บุคคลอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป กิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพครัวเรือน และจัดทำบัญชีสุขภาพครัวเรือน ร่วมกับอสม มีการดำเนินการคือ การส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรค การฟื้นฟูสุขภาพเยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำ การดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง การคุ้มครองผู้บริโภค เฝ้าระวัง และให้คำแนะนำการบริโภคอาหารปลอดภัย การจัดการสุขภาพและการมีส่วนร่วมในแผนสุขภาพตำบล กิจกรรมอื่น ๆ ทั้งนี้ในการดำเนินการเตรียมความพร้อมของหน่วย ได้กระตุ้นให้กำลังพลรักษาสุขภาพของตน และมอบรางวัลให้แก่กำลังพลที่สามารถเพิ่มสมรรถภาพร่างกาย กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลตำบลในพื้นที่ ประสานผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในชุมชน โดยหน่วยได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด ทั้งกิจกรรมการปลูกป่า และกิจกรรมการสร้างฝายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สมาชิกหมู่บ้านศีลห้า จัดกิจกรรมการเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม อบรมศีลห้าให้กับชาวบ้านในชุมชน การยกย่องคนดีวิถีพุทธ มีการค้นหาบุคคลที่มีประวัติและคุณงามความดีที่เห็นเป็นประจักษ์ชัดเจน สมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ กระตุ้นให้สังคมไทยมีประชากรที่ต้องการทำความดีมากขึ้นตามลำดับ จัดกิจกรรมอบรมศีลห้าให้กับนักเรียนในโรงเรียนประจำพื้นที่ เพื่อพัฒนานิสัยที่ดี ศูนย์วัฒนธรรมชุมชน จัดทำศูนย์วัฒนธรรมชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชน ให้สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คนในชุมชนและบุคคลทั่วไป จัดกิจกรรมร้องเพลงปลุกใจและเพลงรักชาติให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความรักชาติและความสามัคคี การสวดมนต์ทำนองสารพันยะประจำสัปดาห์ จัดกิจกรรมสวดมนต์ทำนองสารพันยะประจำสัปดาห์ให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนเห็นความสำคัญของการสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งนี้หน่วยได้ยึดถือปฏิบัติการสวดมนต์ทำนองสารพันยะร่วมกันโดยพร้อมเพรียงทุกวันพระ หรือวันพฤหัสบดีของสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง การสร้างค่านิยม สร้างสำนึกวินัยในกิจกรรมชุมนุมลูกเสือเนตรนารี จัดกิจกรรมการสร้างค่านิยม สร้างสำนึกวินัยในกิจกรรมชุมนุมลูกเสือเนตรนารี เพื่อปลูกฝังวินัย เสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา สืบค้นเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติ และชุมชนท้องถิ่น ดำเนินการโดยชุดปฏิบัติการมวลชน ร่วมกับโรงเรียนประจำพื้นที่ จัดกิจกรรมสืบค้นเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติ และชุมชนท้องถิ่น ศึกษาข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญา รวมถึงสร้างความตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมสำหรับกองพลทหารราบที่ 7 เพื่อให้กำลังพลมีความภาคภูมิใจ และสนใจประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ตั้งของหน่วย ได้ริเริ่มจัดกิจกรรมเดินทางไกลย้อนรอยประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ตลอดทั่วพื้นที่ โดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป สำหรับกิจกรรมที่เพิ่มเติมในไตรมาสที่ 2 จำนวน 4 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมในที่พักอาศัย วัด โรงเรียน กิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้บริเวณบ้าน กิจกรรมวัดร่วมโรงเรียนเป็นประจำทุกเดือน และกิจกรรมบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จังหวัดละ 60 รูป ปัจจุบันอยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรม ข้อมูลผลการปฏิบัติงานในห้วงไตรมาสที่ 1 รายละเอียดดังนี้ พื้นที่จังหวัดลำพูน โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ 7 ส่วนแยก 1 พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ 7 ส่วนแยก 2
กิจกรรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ได้ทำให้หนูและเพื่อนๆมีสมาธิมากขึ้น รักที่จะทำความดีและรักษาศีลและหนู
พี่น้องชาวบ้านมีความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนะครับ มีความฮักกันขึ้นนะครับเนาะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ได้ทหารเข้ามาช่วยเหลือ
ชาวบ้านก็พอใจนะครับในการ เพิ่มเติมความรู้นะครับ ให้กับทางหมู่บ้านน้ำพุนะครับได้ ปฏิบัติตามต่อไปนะครับ
เด็กก็มีสมาธิเพิ่มมากขึ้น เป็นคนที่มีจิตใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน รักที่จะเรียนรู้ รักที่จะรักษาศีลห้าครับ
ประชาชนและหน่วยงานเข้าใจกันมากขึ้น มีความรักความสามัคคีกัน
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือ กับ โครงการนี้
สร้างเศรษฐกิจชุมชนขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งครับผม
เกิดพี่น้องชาวบ้านว่าสปูโรงเฮาได้มีความตื่นโตนะครับในการดูแลรักษาสุขภาพ
ทุกวันนี้เราจะมีชุดปฏิบัติการหรือว่ามี หมวดมีหมู่มาร่วมทำงานครับเกี่ยวกับ พืชผักปลอดสารพิษ
เรื่องเกี่ยวกับค่านิยม 12 ประการ เรื่องเกี่ยวกับ เพลงปลุกใจเพลงรักชาติ แล้วตลอดจน คุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของการสวดมนต์
รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสานวมินทมหาราชสะขอพระพรชัยมงคลขอพระพรชัยมงคลจงบังเกิดมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานขอความสุขสวัสดีและความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดมีแด่คณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรัฐบาลพร้อมทั้งข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดนิจนิรันดร์เทอญ
เห็นมาปุ๊บเห็นรถสาธารณะแบบตื่นเต้นมากเลยครับพอได้ขึ้นไปฝึกจริงๆมาโอ้โหตื่นเต้นครับ ตอนลงรถนะครับเกือบแบบล้มแล้วครับแต่ก็ไม่ล้มครับ
รู้สึกว่าการจัดแบบนี้น่าจะมีบ่อยๆนะครับน่าจะมีบ่อยๆ
เป็นการสันทนาการชนิดหนึ่งที่เราทำให้เรา มันก็เป็นการฝึกกำลังพลสำรองไปในตัวด้วยครับควรจะจัดกิจกรรมอย่างนี้โอเคสักปีหนึ่งสัก 2-3 ครั้ง แต่ที่ผมอยากจะให้ดีที่สุดคืออะไรนะครับอยากจะให้มีการค้างคืนฝึกเหมือนกับว่าหนึ่งวันมาเนี่ยมีการฝึกทบทวนยุทธวิธีต่างๆและเข้าใจในการคำสั่ง
ด้วยกองพลทหารราบที่ 7 ได้จัดทำหนังสือพิมพ์ข่าวยอดทัพสยามเป็นประจำทุกเดือนและได้ทำการพัฒนาให้เป็นหนังสือพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำวิธีรับชมหนังสือพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวดังนี้ 1. เปิด LINE แอปพลิเคชันสแกน QR Code 2. ดาวน์โหลด Aurasma แอปพลิเคชัน 3. เปิด LINE Application และสแกน QR Code อีกครั้งเพื่อเข้าสู่ Orasma Application เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถอ่านหนังสือพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวได้ สำหรับข่าวยอดทัพสยาม ฉบับที่ 44 เดือนมกราคม 2558 สามารถเข้าชมได้ดังนี้ หน้า 1 จำนวน 2 เรื่องได้แก่ โครงการซ่อมอ่างสร้างฝายปลูกต้นไม้สองข้างน้ำ โครงการซ่อมแซมหรือสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ หน้า 2 พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล กองพลทหารราบที่ 7 ประจำปี 2558 และหน้า 8 การแข่งขันยุทธกีฬาบีบีกัน ครั้งที่ 2 เมื่อ 25 มกราคมที่ผ่านมา
ได้ปุ๊บเห็นรถสาธารณะแบบตื่นเต้นมากเลยครับพอได้
การจัดแบบนี้น่าจะมีบ่อยๆ
มันก็เป็นการฝึกกำลังพลสำรองไปในตัวด้วย
ขอเชิญชวนทุกท่านได้หาโอกาสแวะเวียนเข้าชมหนังสือพิมพ์ภาพเคลื่อนไหวตามสะดวกครับ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองพลทหารราบที่ 7 ขออนุญาตจบคำชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ